จบเลยนะครับเนี่ยจบเลยละจบเลยละ
ตอนเราขับไปมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้
ตลอที่ที่มาใหม่อ่ะ
เมื่อกี้ ขับไปมองไม่เห็นโอ้ไม่น่าเห็นเลย
อ่า ตลอที่ฟังเรื่องเมื่อกี้แล้วอ่ะไปแจ้งตลอใหม่ด้วยนะที่มาใหม่เนี่ยเข้าวอลมาใหม่
โอ้ พอดีเพลินไปหน่อยอ่ะโทษทีโทษที
เข้าใจไหมครับทุกคน
ครับเข้าใจครับ
เออฝากฝากกระจายหน่อยเรื่องที่เราคุยกันหน้าสอนอที่ผมเรียกรวมอ่ะ
อ๋อ
กระจายให้รู้ทุกคน
ต่อไป
ไม่มีอะไรผมเพิ่งมาเลย
เจ็บเจ็บหนัก ปั้งเอาไม่แตก มือหน่วง เชี่ยรถไหล อุ้ยผมหน่วงอย่างวะ เกลือ เดี๋ยวอย่างแข็งต้องไปแต่งละ มาดิ มาหน้าพอดี จะไปไหนจ๊ะ แต่หนึ่งยางก็หลุดยากแล้ว ทรมานอย่างช้าๆ สายหมดสายหมดสายหมด วิ่ พังแบบนี้พัง ให้จับซะดีๆเถอะครับมา อุ้ยอะไรนะอะไรนะ ลายใหม่ อุ้ย เชื่อไปไม่ได้ โอ้ ขออนุญาตนะครับ อะไรครับเนี่ย
<laughs> มันตกลงมา มีระบบ eject ไง ระบบดีดตัว
อ๋อ <laughs>
นี่ไงดีดตัวดีดตายเลยนี่ไง
ดีดลงพื้น <laughs> เรียบร้อย
รออะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเรียกหมอให้ที่สนอ
เนี่ย นะคะ
ขออนุญาตค้นตัวก่อนนะ
นะคะมันมีห้องอื่นไหมไม่ชอบห้องนี้เลย
อ่าไปห้องไหนดีอะ
ห้องไหนก็ได้มันมีห้องอื่นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
พิเศษ
แป๊บนึงหากัน จำไม่ได้เหมือนกัน
ทำไมสอนอนี่มันใหญ่วุ่นวายจังเลย
จริงตรงอ่านี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอละ
ห้องลับมันเยอะแยะอ๋อเอา
เอา ออก
สอนอมองไม่เห็นผมมองไม่เห็นสอนอ
สเตเดียมไป
สองคนที่ปะ
ห้องไหนดีห้องไหนดี
ใช่คนจับได้
มีห้องไหนไหมห้องแบบชั้นสองชั้นสองอะไรพวกนั้น
เนี่ยห้องนี้
โอ้โห
แถวโพเอ็นพีอะไรพี่
อยู่ห้องขัง
ห้องเดียวเลยอะ
แถว
นี่ไงข้างบน
อะไรขึ้นเลย
ไปแถวนั้น
นี่
ห้องดีหนึ่งซีหนึ่งคืออะไรอ่ะ
เอาใช่ปะ
ไม่รู้ห้องเรียนมั้งอ่านี่ห้องสอบสวนเนี่ย
สอบสวนทำไม
ห้องนี้แหละ
อะไร
ไม่มีอะไรหรอก
กดกุญแจก่อน
แค่อยากมาเที่ยวไม่ใช่เหรอไปไปไปขอดูของก่อนมีแค่ limit อันเดียวใช่ไหม
มันอันละเท่าไหร่ตำรวจ
ขอยึดเลยอันละหนึ่งพันขอยึดเลยแล้วกัน
ต้นยาวธนาคารใหญ่ครับโอ้รถเขาแม่งโคตรแรงเลยอะ ทานอ่ะครับ
โทษทีครับโทษทีครับ
กับพังเลยอ่ะลงเหินมา
อ่าซ่อมเลยครับซ่อม โอเค
ผมว่าถ้าหายได้หายรอบดึกนะเพราะวันนี้ผมเข้ามาแล้วคนแรกๆเลยผมก็เห็นมีอยู่แค่นั้นอยู่แล้วนะ
ใครหน่วงเนี่ยผมหน่วงหรือเขาหน่วงเนี่ย น่าจะพังแล้วเนี่ย
สามห้าหนึ่งสอง
ก็เสียใจด้วยนะครับ
เราครับซื้อโทรศัพท์หน่อยครับ
อ่าได้ครับได้
ขอโอนนะครับ
ได้ครับโอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมมาทำคดี
ครับผม
ไม่ติดต่ออะไรครับเนี่ย
อ่าอันนี้เป็นเคสครับ
ติดต่อมาโดนจับ
โดนจับมา
โดนจับนะ ครับตรงนี้นะ
โอเคนะครับ
จ่ายบิลตลอดตรงไหนครับ
ข้างหน้าสอนอแล้วครับ
ครับ
โทษครับพี่โทษ
ลงยาวเลยเหรอใช่ปะไปลง
อ่าลงล่างลงล่างลงล่าง
เดี๋ยว
ซ้ายหลังแตะ
หลังแตกหมด ขวาหน้าแตก ขาหน้าเราเดี๋ยว
เจอคันนั้นทางตรงกูแบบกูไม่ไล่แล้วนะคนหนึ่ง มันมันเกินว่ะ
แตกแตกแตกหมดแตกหมด
อ่าลุงเคครับมีหลานๆมาหาครับอยู่ไหนครับ
โอเค
มีกูมีหลานเมืองนี้ด้วยเหรอเนี่ย
อ่าเขาบอกว่าเมียมาตาม
ฮ่าฮ่า
เขาบอกให้ให้ให้บอกว่าเมียมาตาม
โอ้
หน้าสอนอครับ
โอ้
เออเขาบอก เขาบอกว่าจำกันไม่ได้นี่ มีมีไม่ได้เข้าบ้านนะคืนนี้
อ๋อกูรู้แล้วใครเขาเคยมาปั่นผมดูรอบนึงเมื่อกี้
ความจำกูสั้นด้วยดิ
ครับ
ครับว่าไงครับ
ได้ได้พอจะคุยได้ไหมครับ
อ่าต้องยึดของหมดอยู่ดีครับ
มีอะไร
โอเคครับงั้นไม่เป็นไรครับ
ขออนุญาตค้นตัวนะครับ
ครับผม
มีอะไร
อาสามสองสีขาวเหลือล้อซ้ายหน้าล้อเดียว